พายุซัดนาข้าวเสียหายมีจังหวัดใดบ้าง สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ พายุซัดนาข้าวเสียหายยับแสนไร่นะคะ ข่าววันที่ 18 ตุลาคม เวลา 11:15 น.นะคะ เกษตรกร เผยผลกระทบพายุ 11 จังหวัดนาข้าวเสียหายสิ้นเชิงกว่าแสนไร่ ขณะที่ 9 หมู่บ้าน 2 จังหวัดกาญจนบุรี นครราชสีมา แจ้งอพยพหนีน้ำท่วมดินถล่มนะคะ เรามาดูเนื้อหารายละเอียดกันนะคะ ศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านเกษตรกรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผย ผลกระทบอิทธิพลพายุระดับ 2 ดีเปรสชันประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่งผลให้เกิดอุทกภัยในน้ำป่าไหลหลาก น้ำเอ่อล้นตลิ่ง และวาตภัยในช่วงวันที่ 7 ตุลาคมถึงปัจจุบันนะจ๊ะ จำนวน 24 จังหวัดนะคะ เรามาดูนะคะว่า 24 จังหวัดมีจังหวัดใดบ้างเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ด นครราชสีมา อุบลราชธานี ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ชลบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ลพบุรี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสตูลนะคะ สถานการณ์กลับเข้าสู่ปกติแล้ว 11 จังหวัด ปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์ 13 จังหวัดนะคะ 13 จังหวัดยังน้ำท่วมอยู่เนาะจ้าเนาะ ก็มีนครราชสีมา อุบลราชธานี ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อุทัยธานี ลพบุรี ปราจีนบุรี สระแก้ว เพชรบุรี ตรัง นครศรีธรรมราชนะคะ สุราษฎร์ธานี และจังหวัดสตูล สำหรับพี่น้อง 13 จังหวัดนี้ก็ยังคงอยู่ในสภาวะน้ำท่วมอยู่เนาะจ้าเนาะ มีน้ำท่วม ผลกระทบด้านการเกษตรข้อมูลณวันที่ 17 ตุลาคม 63 ด้านพืช ได้รับผลกระทบมี 11 จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี ฉะเชิงเทรา สตูล และจังหวัดตรังนะคะ เกษตรกร 75,343 ราย พื้นที่ 270,629 ไร่ แบ่งเป็นข้าว 110,347 ไร่ พืชไร่ 115,175 ไร่ พืชสวนและอื่นๆ 45,079 ไร่ อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายนะคะ ส่วนด้านการประมงที่ได้รับผลกระทบมี 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดตรัง เกษตรกร 203 ราย พื้นที่บ่อปลา 181 ไร่ กระชัง 100 ตารางเมตร อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายนะคะ อันนี้คือผลกระทบเนาะจ้ะเนาะ ด้านการเกษตร ต่อไปด้านปศุสัตว์นะคะ เรามาดูด้านปศุสัตว์มีจังหวัดอะไรบ้าง ด้านปศุสัตว์ได้รับผลกระทบ 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดนครราชสีมา เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เกษตรกร 988 ราย สัตว์ได้รับผลกระทบ 77,421 ตัว แบ่งเป็นโคและกระบือ 11,470 ตัว สุกร 3,779 ตัว แพะแกะ 880 ตัว สัตว์ปีก 61,292 ตัว แปลงหญ้า 60 ไร่อยู่ระหว่างความเสียหายอีกนะคะ โอ้ เสียหายหลายเนาะจ้ะเนาะ
Lurer på hvilke snarveier han kan ta for å ta
สำหรับการให้ความช่วยเหลือนะคะ 1. กรมชลประทานติดตั้งเครื่องสูบน้ำ 66 เครื่อง เครื่องผลักดันน้ำ 79 เครื่อง รถแบ็คโฮ 10 คัน รถเครน 1 คัน รถบรรทุก 8 คัน กระสอบทราย 500 ใบนะคะ 2. กรมปศุสัตว์จัดเตรียมเสบียงอาหารสัตว์ 5,600 ตัน ถุงยังชีพสำหรับสัตว์ 3,000 ถุง คอกสัตว์สำหรับตั้งจุดอพยพสัตว์ 30 ชุด และทีมสัตวแพทย์เคลื่อนที่ 125 หน่วยได้ดำเนินการอพยพสัตว์แล้ว 1,828 ตัวแจกจ่ายเสบียงอาหารสัตว์พระราชทาน 24 ตัน แบ่งเป็นดังนี้นะคะนครราชสีมา 12 ตันเพชรบุรี 4 ตันประจวบคีรีขันธ์ 8 ตัน สร้างเสริมสุขภาพสัตว์ 1,096 ตัว รักษาสัตว์ 19 ตัวและถุงยังชีพสัตว์ 102 ถุง 3 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเยี่ยมเยียน และประเมินความเสียหายหลังน้ำลดและได้แจกข้าวกล่องนะคะ 1,026 กล่องถุงยังชีพ100 ชุดนะคะ อันนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะคะต่อไปกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.เปิดเผยรวมทั้งประเทศ 47,578 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 58% แหล่งน้ำขนาดใหญ่ 41,147 ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือ 58% แนวทางการบริหารจัดการน้ำสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งน้ำพรมอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะเนาะไม่ไกลขอโทษเด้อจังหวัดภูเขียวนะ แนวโน้มทรงตัวนะคะแม่น้ำมูลอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ ลำปะเทีย อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์มีแนวโน้มทรงตัวนะคะ คลองพระปรงอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ คลองพระสะทึงอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ แม่น้ำปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และ แม่น้ำท่าจีนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแนวโน้มก็เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็ระมัดระวังเตรียมตัวเตรียมพร้อมเนาะจ้าเนาะสำหรับแต่ละจังหวัด ต่อไปด้านกรมทรัพยากรน้ำแจ้งเตือน น้ำหลากดินถล่มนะคะเฝ้าระวัง7หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัด กาญจนบุรี จันทบุรี ราชบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เตรียมพร้อม 14 หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และสระแก้ว และสั่งแจ้งอพยพ 9 หมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและนครราชสีมานะคะ อันนี้คือเนื้อหารายละเอียดสำหรับน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ กระทรวงเกษตรเพิ่นก็เผยนะคะ พายุ 11 จังหวัดนาข้าวก็เสียหายนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกภาคส่วนเนาะจ้ะเนาะ ให้ประเทศเฮามีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ MaeGai ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ